ฟากทางสองฟากทางแม่นหมดเลยเนาะ โอ้ บรรยากาศตลาดแลงเมืองคงเซโดน อ๋อหมักแตงให้ใหญ่ขนาดนะ เขาไปหาที่ใส่ก็หอยหอมเลย
หาอยู่ภูอยู่เขา
โอ้ ตามลืบหินลืบยังคนบอก
อืม
ตามห้วยเนาะ
มันหล่อหากินใบไม้กินเห็ด
สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำคงเซโดนน้อยนึงบรรยากาศดีวิวงาม ฝั่งเมืองนั้นก็น่าจะเป็น เมืองคงเซโดนคือเก่าเนาะ นี่แหละพี่น้องแม่น้ำคงเซโดน
ติดตามสอนออนทัวร์นี่คือความสุข เดินทางกับเรานะ จะพาไปเห็นโลกธรรมชาติที่มีน้ำวิวฝั่งแม่น้ำคำมวลดินแดนสวยงามอย่าลืมกดติดตามสอนออนทัวร์นี่คือความสุข
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอน ฮอดบ้านนาป่ง เมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะ บ้านนาป่ง บ้านดัง เป็นบ้านที่เพิ่นขาย ปิ้งไก่ ปิ้งไก่แซ่บ เหล้าขาวเมืองคงเนาะ แต่ว่าร้านปิ้งไก่มันอยู่ทางหน้าพี่น้อง อีกจักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้อง เบิ่ง ปิ้งไก่แซ่บนาป่งแล้วก็ จะพาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเที่ยวตลาดแลง เมืองคงเซโดน เกือบ4 ปีแล้วเนาะบ่าวสอน บ่ได้มาเลาะตลาดเมืองคง มาล่าสุดก็ปี2020ถือว่าโดนพอสมควรเนาะพี่น้อง มีปั๊มน้ำมันปตท.พร้อม อันนี้ปั๊มน้ำมันปตท.อยู่เมืองคง ปั๊มพงสวรรค์ ที่ทางหน้าจะมีทางสามแยกเนาะแยกเบื้องซ้ายแมนไป เข้าไปโตแขวงสาละวันไปซื้อแมน ลงทาง พุ่นละ นครปากเซ อาตปือเซกอง บ้านนาป่งเป็นบ้านใหญ่ขนาดไหนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่แม่นเทศบาลเมืองคงเซโดนเทื่อเนาะ ตัวเมืองคงเซโดนแท้ๆแล้วแม่น อยู่แคมน้ำเซโดน จุดนี้จะเป็นจุดพักรถของ คนเดินทางเขาเจ้าจะมักแวะกิน ปิ้งไก่ แวะกินข้าวเช้าข้าวสวยอยู่นี่ แถวนี้แม่นหมดพี่น้องเป็นร้านอาหารแล้วก็เพิ่นขาย ปิ้งไก่ ภาคทางสองภาคทางแม่นหมดเลยเนาะ โอ้ เส้นทางนี้แม่นทางเข้าไป โตแขวงสาละวัน บ่าวสอนจะบ่ได้จอดเนาะจะพาพี่น้องเข้าไปเลาะตลาด แลงเมืองคงเซโดนเลยเนาะ คล้ายๆคือกับ เซโนเนาะ ปิ้งไก่เซโนหลัก35คล้ายๆกัน จากเมืองคงเซโดนไปหานครปากเซ ถ้าขี่รถใหญ่ก็สิประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ 50-60 กิโลเมตรนี่แหละ ถือว่าบ่ไกลพอปานใด ขี่รถจักรก็สิประมาณชั่วโมงปลาย ถือว่าเป็นตัวเมืองที่กว้างใหญ่พอสมควรเนาะเมืองคงเซโดนพี่น้อง โดยรวมแล้วก็แม่นใหญ่กว่า เมืองละครเพ็ง และน่าจะใหญ่กว่าเมือง วาปี เขตนี้ก็แม่นเขตตัวเมืองเนาะ แต่ว่าตัวเมืองเก่าแท้ๆแล้วแม่นพู้นละไปอยู่แคมเซโดนพี่น้อง ทางเมืองซ้ายจะมีทางแยกไป ตัวเมืองเนาะอยู่แคมเซโดน อันนี้แม่นตลาดแลงเมืองคงเซโดนพี่น้อง ตลาดใหญ่ขนาดนั้น บรรยากาศตลาดแลงเมืองคงเซโดน อ๋อหมักแตงให้เนาะใหญ่ขนาดนะ ยอดหมักอึ หอยหอม หอยหอมโลละ120,000โอ้เฮ็ดหยังสาวนี่
เพื่องเด้อเฮ็ดเพื่อ
เห็ดเฟืองโอ้ยว่าเห็ดปวกเลย
บ่
<laughs>
เศร้าหา
โอ้เห็ดเฟือง ดำคักขนาดเนาะ
เพื่อธรรมศาสตร์
หอยหอม
บ่แม่นเฮ็ดเพื่อเขาเฮ็ด
โล120,000อ๋อโธ่ สามสิบงัวเนาะ <laughs> โลละ120,000เขาไปหาอยู่ไสก็หอยหอมนี่
หาอยู่ภูอยู่เขา
โอ้ ตามลืบหินลืบหยังพุ่นบ่
อืม
ตามห้วยเนาะ
มันหล่อหากินใบไม้กินเห็ด
คิดว่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ่แม่นเนาะ
ท้องไร่ทุ่งนาบ่มี
โดย
มันอยู่ภูสูง เพราะมันสิแพง
แม่นๆเพื่อสิได้เนาะ
อันคนบ่นิยมกิน
ไปขอบใจ อ๋อก็เห็ดเผิ้ง อ๋อต้นหมากม่วง
มะม่วง มองอุดมไส้
หมากม่วงพันธุ์หยังนี่คือหลายแท้แม่คือใหญ่แท้
มองกิโล
อ๋อหน่วยโลปลายพุ่นเนาะ
โลละโลปลายโล
อยู่สาละวันเรานี่บ่
บ่มาแต่ อุดมไส้
โอ้ มาไกลแท้
บ่อีแม่ไปต่ออยู่เวียงมา
โอ้
มะม่วงนี่มาแต่อุดมไส้
เขาปลูกอยู่ลำไส้เนาะ
อืม
ก็เรามาขายภาคใต้พุ่นนะ
เออแม่เอาอยู่ตลาดอุดม
สุกอะเนาะ
อืม
อ๋อหน่วยใหญ่เลย เจ้าบ่เป็นคนสาละวันเนาะ
บ่เวียงจันทน์
โอ้มาขายเครื่อง
ไป
โดย มันมาได้ไหมเด้อ
เออ
หมักนัดจะมีนี่หมักนัดหมักทุเรียนหมักโมพี่น้อง น่าจะแม่นหมักทุเรียนมาจากเมืองปากซองจำปาสัก หมักแตงให้นะ หลายขนาดสาลี ใหญ่ ส่วนในเพิ่นสิขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเต็มเลยเนาะ ตลาดแลงเมืองคงก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยปกติจะคึกคืนกว่านี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าคาดำไร่ดำนา พ่อค้าแม่ค้าก็เลยบ่หลาย นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวเบิ่ง ตลาดเมืองคงเซโดนเนาะ คิดว่าแม่ค้าพ่อค้าคนจับจ่ายซื้อขายจะหลายบ่หลายพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าเขาเจ้าค้าดำไร่ดำนาเนี่ยปกติ จะคึกคืนแล้วคนก็จะหลายกว่านี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องมาฮอนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี ตอนนี้บ่าวสอนยังอยู่ที่เมืองคงเซโดน แขวงสาละวันเนาะคลิปนี้จะพาพี่น้อง ขี่รถเลาะเบิ่ง บรรยากาศโตเมืองคงเซโดนยามแลงเนาะ นี่เวลาประมาณ3 โมงกว่าพี่น้อง ฟ้าบดฟ้ามืดครึ้มหน่อยหนึง จะพาพี่น้องขี่รถเลาะไปทาง แคมเซโดนเนาะ บ่าวสอนก็ยังบ่ทันเคยเข้ามาจักเทื่อ ส่วนหลายก็มีแต่ขี่กายไป ทางนครปากเซเนาะ คงเซโดนก็เป็นเมืองใหญ่พอสมควรคือบ่าวสอน เสนอในคลิปผ่านๆมาแหละเนาะคนแรกเริ่มตั้งแต่บ้านนาป่ง จนมาฮอดพี่น้อง เป็นเมืองที่ติดแค่แม่น้ำเซโดน จะมีทางเลี้ยวอยู่เบื้องขวานี่ อันนี้เป็นโซนตัวเมืองเก่าเนาะ ส่วนว่าเขตที่ติดแคมทางเลขที่3ใต้แม่นเพิ่นขยายออกไปใหม่ วัดอัมพวันนาราม บ้านโคงน้อย วัดบ้านโคงน้อย พาพี่น้องขี่รถเลาะเบิ่งบรรยากาศเล็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยกระเทินมาละ สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำคงเซโดนน้อยหนึงเนาะ น้ำคงเซโดนนี่จะไหลไปทางนครปากเซ แล้วก็ไหลลง สู่แม่น้ำของ ทางหน้าจะมีศาลา บ่อนนี้น่าจะเป็นผามไส้บ่ ผามไส้เฮือส่วง คิดว่าน่าจะแม่นพี่น้องเอ้ย นี่ แม่น้ำคงเซโดน น้ำขุ่นขนาด หรืออาจจะเป็นศาลาชมวิวบ่ เป็นศาลาพี่น้อง น่าจะเป็นผามไส้เวลาช่วงเรือเนาะคณะกรรมการเพิ่นจะมานั่งอยู่นี่ตามเบิ่งนี่ นี่ก็บ่แน่ใจนะผู้ใดฮู้ก็ คอมเมนต์ได้พี่น้องโอ้บรรยากาศดีวิวงาม ฝั่งเบื้องนั้นก็น่าจะเป็น เมืองคงเซโดนคือเก่าเนาะ บ่แน่ใจว่าฝั่งเบื้องนั้นเป็นบ้านใด น้ำยังบ่ทันหลายเพราะปานใดเทื่อแต่ว่าน้ำขุ่น นี่แหละพี่น้องแม่น้ำคงเซโดน ฝนหากระเซาตกใหม่ๆ อากาศดีพี่น้องบ่ฮ้อนพอปานใด เหมาะแก่การเดินทาง โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะ มาเที่ยว ทาง เมืองคงเซโดนสาละวัน เดินทางต่อเนาะ จุดหมายปลายทางก็คือ นครปากเซแขวงจำปาสักเนาะ เขตนี้เป็นบ้านคงใหญ่ โคงใหญ่โคงน้อย โคงน้อยมันอยู่ทางด้านลุ่ม โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนแน่เนาะ สบายดี
เที่ยวประเทศลาว เมืองลาวสวยงาม ผู้คนมีน้ำใจ สาวๆก็สวย ที่เราขมวนมีท่าฝรั่ง พระธาตุสีโค บอง มีอาหารธรรมชาติผู้คนสวยงาม SORN on Tour จะพาเที่ยวมาเที่ยวกับ SORN on Tour สอนออน